The law of karma. Remember this. In your mind, avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara, there is no way to get away under the law, the law of karma. ครับผมมีอาชีพเป็นผู้กำกับภาพ,พย,ายนตร์และทำงานในวงการมายาที่เพิ่งจะเริ่มกับว่าปฐมกายมาได้ไม่นานนี้โดยการทักชวนจากเพื่อนในวงการคนหนึ่งที่ผมรู้สึกตลอดเวลาว่าเขาคนนี้เนะี่ยมีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดของผมมาก ผมก็สู่วงการมายางได้เริ่มตอนจากการเป็นนักเขียนครับจ้าโดยเขียนหนังสือพอกเก็ตบุ๊กจากนั้นก็พัฒนาหาความก้าวหน้าในสายงานจ้งน้อยผมลงทุนจัดตั้งสำนักพิมพ์เอง oh. อืความอยากเลยป <laughs> <laughs> รากอว่า <laughs> <laughs> เก่งมากโอ้ oh. ต้องเก่งนั่งดีเลย <c oughs> แจ้งสนิทครับ <c oughs> อที่ต้าให้ผมนี่ติดนี่โรงพิมพ์อิลุงตุงนังอยู่หลายแสนบาทจนสุดท้ายก็ได้ตัดสินใจขายทรัพย์สินที่มีอยู่ในบ้านที่มีอยู่ในบ้านนะแล้วบินไปทำงานหาเงินใช้นี่ที่ประเทศอเมริกาซึ่งผมก็ได้พา สุดที่รักของหมอไม่ด้วยใครภรรยาพระยังผมนะเขาเป็นคนดีนะน่ารักถ้เไมนายรักผมก็ไม่เลือกว่ะ <c oughs> แล้วในขณะที่ผมอยู่ประเทศอเมริกานี่เอง <c oughs> ผมก็ได้เขียนบทภาพยนตร์ไปด้วยโ <c oughs> ดยหวังว่าเมื่อกลับมาเมืองไทย <c oughs> กลับมาแล้ว <c oughs> จะไปเสนอให้นายทุน เพื่อหาคนออกเงินสร้างหนังให้และเมื่อเราใช้นี่จนหมดผมก็ได้พาปริยาบินกลับมาเมืองไทยด้วยกันโดยหวังว่าจะเป็นผู้กำกับหนังแต่ก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเพราะว่าไม่มีใครอ่าบทหนังของผมเลยทายผมกับภริญาต้องมีชีวิตก,กันอยู่กันอย่างลุ่มลุ่มดอนดอน,นอีกครั้งหนึ่ง เป็นคู่ทุกคุยาิจนกระทั่งโชคมาถึงผมมีโอกาสได้เขียนบทละครโทรทัศน์เป็นบทที่ถูกอ,อกถูกใจสามารถสร้างเรตติ้งให้กระทางสถานีและผู้จัดการรายการได้ดีผู้จาัดาร,รายการได้ดีผมยังถูกจ้างวานอย่างสม่ำเสมอจากนั้นชีวิตก็เริ่มดีขึ้นทันตาเห็นมีเงินซื้อรถดีๆที่อยากได้ มีตังเหลือสร้างสะไยน้ำภายในบ้านอยู่กับภรรยาและก็ลูกชายในช่วงนี้ความอยู่ของครอบครัวเราเนี่ยดีขึ้นมากแต่อยู่ๆผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความรักของเราสองคนที่ตาผมและภรรยาไม่เข้าใจกันจนมีปากเสียงกันครั้งใหญ่ เธอจึงเลือกที่จะกลับไปอยู่บ้านเธอที่สัตหีบจนวันหบนหมอที่สุดมาถึงคือผมได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านของเธอแจ้งมาว่าเธอเมา <c oughs> แล้วก็ขับรถเรียบเขาพุ่งตกมาในทะเลเธอเมาแล้วขับรถเรียบเขาแล้วพุ่งตกทะเล สภาพรถพังยับเยินมีหน่วยกู้ภัยและบุคคลมากมายต่างรายล้อมร่างที่ไม่มีการตอบสนองเธอแล้วพยุงเธอเข้ามาในสภาพที่สมองตายตั้งแต่อยู่ในน้ำทะเลแต่ทางโรงพยาบาลเขายังเห็นใจเขาพยายามสุดชีวิตที่จะกู้ชีวิตเธอคืนมาให้ได้จึงได้เลี้ยงร่างเอาไว้อีกสองวันเลี้ยงไว้เพื่อที่จะรอปาฏิหาร ว่าเธออาจจะฟื้นขึ้นมาเขาพยายามเลี้ยงเอาไว้ให้เธอฟื้นขึ้นมาเพื่อที่จะได้มาปรับความเข้าใจกันผมก็อยากให้ปฏิหารนี้เกิดขึ้นกับผมสักครั้งหนึ่งแม้จะเป็นครั้งสุดท้ายก็ตามแต่แล้วในีสุดก็ไม่มีปฏิหารใ,ใดๆเกิดขึ้นเลยผมก็เฝ้ารอให้เธอฟื้นขึ้นมาแต่เธอก็ไม่ฟื้นขึ้นมา การจากแผงเธอ,อยังไม่มีวันกลับนี้ย่างความเสียใจมาสู่ผมเป็นที่สุด <c oughs> จนผมรู้สึกว่ารับมันได้ยากเป็นการตายที่ผมก็ไม่คาดคิดมาก่อนไม่ได้ตั้งตัวไม่มีโอกาสที่จะร่ำลาเธอและที่สำคัญเราไม่มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมความรักของเราสองคนต้องจบลงแบบนี้หลังจากการตายของเธอเพื่อนในวงการคนที่ชอบชี้ทางสว่างให้ผมคนนี้เขาก็ได้มานอนเป็นเพื่อนผมที่บ้านเราพูดถึงเรื่องในอดีตของเธอหลายาเรื่องแล้วจู่ๆไฟก็ดับพลึบลงเธอผมและเพื่อนนึกว่า เธออาจจะอยู่กับเราข้างๆก็ได้ซึ่งภายในเจ็ดวันหลังจากการตายของเธอนี่เองผมก็รู้สึกเช่นนั้นเพราะผมฝันหลายครั้งว่าเธอมาหาผมเธอมาบอกผมว่าเธอยังไม่ตายเธอยังไม่ตายเธอยังอยู่ใกล,ใกล้ๆผมตลอดเวลา หลังจากภระยาจากไปชีวิตผมก็เริ่มลมรบนอนดอนอีกครั้งหนึ่งเพราะความเสียใจแต่ผมทำงานเขียนบทอะไรไม่ได้เลยตลอดเวลานานเกือบสองปีเ<อ>งินที่เก็บไว้ก็เริ่มล่อยหลอลงลูกชายก็เรียนโรงเรียนนา,นานาชาติซึ่งกระเทอมแพงมากแต่ผมก็พยายามส่งเสียลูกตามที่ภรรยา อยากให้ลูกได้เรียนดีๆจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนเราสองคนการเวลาที่ผ่านไปเหมือนทำให้ชีวิตผมเริ่มดีขึ้นปรับตัวได้ดูแลลูกได้ดีแล,ล้วก็กลับมาเขียนบทละครตลกตลกเรียกเสียงหัวเราะจากคุณดูได้อีกครั้งหนึ่งเรตติ้งละครผมกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง ผมถูกเป็นที่ต้องการตัวมากขึ้นรายการโทรทัศน์เริ่มอยากได้ผมไปเป็นพิธีกรชื่อเสียงก็เริ่มตามมาเป็นลำดับชีวิตดีขึ้นเป็นเดวีคูณแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า8ปีแล้วแต่เธอก็ยังอยู่ในใจผมอย่างชนิดที่ไม่อาจจะกำหนดวันสุดวันสิ้นสุดได้ ผมที่เขียนบทภาพยนตร์ที่ตั้งใจทำเด็ดเธอเรื่องหนึ่งสิ่งเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งเป็นเรื่องจริงในชีวิตเราสองคนด้วยผมมองว่าในห้วงแห่งความมืดของโรงหนังเธอจะได้มานั่งฝันอยู่ข้างๆมานั่งฟังเพลงที่คนร้องให้เธอมานั่งดูหนังที่ผมทำขึ้นเพื่อเธอด้วยกัน และในสุดบทหนังของผมก็ผ่านการอนุมัติได้รับการสร้างเป็นภาพยนตร์แม้ผมไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตในโลกแห่งความเป็นจริงได้แต่ <c oughs> ผมสามารถสร้างไทายแมชชีนส่วนตัวได้ในโลกมายาในโลกบนแผ่นฟิล์มสามารถนำเธอกลับมาได้อีกหนเพราะในบทหนังตอนสุดท้าย ผมสร้างให้เราทั้งสองกลับมาพูดจะปรับความเข้าใจกันแล้วก็มีความสุขอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสามคนพ่อแม่ลูกผมภูมิใจในหนังเรื่องนี้มากเพราะเป็นหนังที่ทำให้คนดูแล้วได้ข้อคิดคือก่อนที่ทุกอย่างจะถูกตัดสินด้วยความตายก่อนที่ทุกอย่างจะถูกตัดสินด้วยความตายคนดูจะได้ทราบซึ่งถึงเวลาแห่งการมีชีวิตอยู่ ร่วมกันหันกลับมารักกันหันกลับมาทำความเข้าใจกันหันกลับมาเห็นคุณค่าของกันและกันให้ภัยกันที่บมฟังคำถามนละบุพก,กรรมใดท้ายผมมีชีวิตที่ขึ้นขึ้น,นล,งลงลงหลายครั้งแล้วเวลาที่ขึ้นก็ขึ้นมาเวลาลงก็ลงมาครับต้องแก้ไขอย่างไรครับ อุปรกรรมใดที่ทผมและภรรยาต้องลำบากมาด้วยกันความรักกันอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่มีอยู่ด้วยกันแต่อยู่ด้วยกันแล้วลำบากนี่อีกเรื่องนึ่งท <Yeah. S 1> ่ทําไมผมต้องรักภรรยาผมมากมาก <Yeah. S 1> มและมีเธอวนเวียนอยู่ในใจอย่างไม่มีวันสิ้นสุดอินฟินิตี้ v e ผมและเธออดีตชาติเคยสัมพันธ์กันมาอย่างไร บุปกรรมใดถามผมต้องทะเลาะก,กับเธอตั้งแต่ลอกภรรยาและภรรยาต้อมาจากผมไปโดยที่เรายังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเลยบุปกรรมใดของผมที่มีภรรยาอายุสั้น้าชาติ้นภรรยาผมไม่ใช่เธอภรรยาผมอยายุสั้นหรือไม่ครับบุปกรรมใดเธอตั้งประสบอุบัติเหตุขับรถตกทะเลตายและอายุสั้น นนี้น่าศึกษาว่าเธอตายใหม่ๆหม่เธอเป็นอย่างไรบ้างนี่ก็ได้เรียนรู้เธอได้กลับมาหาผมที่บ้านไหมครับตอนที่ช่วงไฟดับเพรึบแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะครับทำไมผมนึงฝันนึงเธอในช่วงเจ็ดวันแรกว่าเธอมาบอกผมว่าเธอยังไม่ตายตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้าง เธอรู้สึกอย่างไรที่เธอต้องตายโดยที่เรายังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเลยนี่ก็น่าเห็นใจนะที่เขาจะต้องถามอย่างงี้เธอยังรักและคิดถึงผมไหมครับอเดี๋ยวก็เจอคำตอบแล้วเธอรู้หรือไม่ว่าผมน่ะสร้างหนังให้เธอครับคือเรื่องเคยรักเองโลด เธอได้มาดูหนังที่ผมสร้างให้เธอหรือได้มาฟังพเพลงที่ผมแต่งให้เธอไหมครับหากเธอดูเธอคิดอย่างไรเธออยากจะบอกอะไรกับผมไหมครับมผมทําบุญให้เธอเธอได้รับไหมครับนี่อย่างรักและห่วงใยเลยจ้ะบุญไหนเป็นบุญใหญ่ที่สุดที่เธอได้รับอแล้วผมก็จะทํา <laughs> ผมก็จะทําบุญอะไรให้เธอจึงจะได้บุญมากๆ อ่านี่ในเรียนดูบันฝันในฝันวิชาเดี๋ยวเราจึงช่วยกันตอบว่าผมควรจะทําบุญอะไรให้เธอจึงจะได้บุญมากๆแสดงว่ายังรักและห่วงใหญ่มากมแล้วผมควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้เธอได้บุญและมีความสุขที่สุดครับผมและเพื่อนในวงการที่ชวนผมมาวัดนี้อดีตชาติเคยเป็นอะไรกับผมมาทำไมก็ตึงมีอิทธิพลตางความคิดของผมหลายเรื่อง แล้วเราต้องมาเกื้อกูลกันครับแล้วทำไมอันนี้น่าศึกษาจะ้ะผมจึงตัวเตี้ยมือใหญ่เท้าใหญ่เป็นคนพูดเร็วมือไม้เก่งกลางต้องแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรไหมครับอ่าอันนี้น่าศึกษาทำไมผมถึงมีความถนัดในการเขียนํกำกับภาพยนตร์ชอบทะเลชอบกีฬาทางน้ำมากครับแล้วทำไมเกิดมาจึงเป็นตลก แล้วทำไมผมชอบทราให้คนหัวระอดีตชาติผมไม่เป็นอะไรมาไปสร้างารมีกับหมูคณะมาไหมครับในรูปแบบใดมีบุญบุญไหมครับการสร้างหนังให้คนรักกันหันกลับมาทำค่อยทำความเข้าใจกันหันกลับมาเห็นคุณค่าของกันและกันให้อภัยกันได้บุญหรือไม่และคนที่เอาพระมาทำเป็นหนังคือเอาพระภิกษุเนี่ย หรือแสดงเป็นพระภิกษุแต่งนั่งที่ไม่ใช่พระภิกษุจริงๆหรือนำพระภิกษุมาเล่นบทตลกบาปไหมครับถ้าบาปเขาจะต้องไปใช้วิบากนั้นอย่างไรครับบุญใดทา้ผมเป็นคนมีชื่อเสียงและผมต้องทำอย่างไรให้ตัวเองมีชื่อเสียงและมีทรัพย์เข้ามามากมากมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและไม่ต้องกลับไปมีชีวิตที่ตกตามอีกการเป็นแปลงรายเซนเนี่ย คือลายเสน้นทำให้ชีวิตรเราดีขึ้นได้จริงหรือมีหลักในการออกแบบลายเสน้นอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือไม่ครับอ,ออกแบบลายเสน็นห <c oughs> ลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำมาล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรการกันจ้าโลก มีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงหลายครั้งเวลาขึ้นก็ขึ้นมากเวลาลงก็ลงมากละแน่ดีลูกทำบุญไม่สม่ำเสมอเป็นคนมีอารมณ์ขึ้นลงเร็วเวลาลูกมีศรัทธาก็ทำบุญเต็มที่แต่เวลามีอะไรมากระทบหน่อยก็เลิกทำบุญไปเลยดังนั้นเมื่อบุญส่งผลจึงทำให้ ดีเป็นช่วงช่วงจะจะแก้ไขตัวลูกเองก็ต้องสร้างบุญใหิสม่ำเสมออย่าเป็นคนเดี๋ยวก็ะทำเดียวก็ไม่ทำแล้วก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นอดออมไม่ถือสาคนที่มาทำให้ใจคุณนเคืองเป็นต้นจ้าลูกและภรรยาลำบากมาด้กัน และตัวลูกรักภรรยามากแล้วก็มีเธอวนเวียนอยู่ในหัวใจอย่างไม่มีวันที่สิ้นสุดละเคยเป็นสามีภรรยากันมาเมื่อทำบุญร่วมกันแล้วนะี่ยก็มักจะอธิษฐานว่าขอให้ได้เป็นสามีภรรยากันตลอดไปแม้ว่าจะทุกข์ยากเพียงใดก็ตาม ที่มาทุกยากเดียกันกับเพราะเมื่อเป็นสามีภรรยากันแล้วก็มักจะทำบุญไม่สม่ำเสมอดังกล่าวที่รักภรรยามากกับเพราะเคยเป็นสามีภรรยากันมามีความดีต่อกันแล้วก็ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจึงมีความรักและผูกพันกันมากจ้า ลูกต้องทะเละกับภรรยาและไม่มีเวลาที่จะปรับความเข้าใจกันกระทั่งเธอจากไปเพราะมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องคล้ายกับชาติในอดีตที่ผ่านมาจึงเป็นเหตุให้ทะเละกันและกล็มีทิฏฐิมานะก,ก็หากันทางๆที่ลึกๆก,ก็รักกันมาก ฝ่ายหนึ่งก็สับสนว่าจะเอาอย่างไรดีอีกฝ่ายหนึ่งก็โกรธเคืองปนเสียใจจนกระทั่งวิบากกรรมเก่าในชาติหนึ่งของภรรยานะมาตัดรอนชีวิตในช่วงที่เธอสับสนว่าจะเอาอย่างไรดีลูกมีภรรยายุสั้นเพราะเป็นกรรมส่วนตัวของภรรยานะไม่เกี่ยวกับตัวลูกจ้ะ แต่ถ้าจะมีภรรยาคนใหม่ก็แล้วแต่กรรมของคนใหม่นั้นซึ่งถ้าเขามีกรรมปานาติบาตเหมือนภรรยาคนเดิมของลูกเขาก็จะอายุสัน้นเช่นเดียวกันแต่ถ้าเขาไม่มีกรรมปานาติบาตแบบนี้ก็อายุไม่สั้นจ้ะก็ยังพอมีทางหายใจ เธอประสบอุบัติเหตุขับรถตกเะเลตายและอายุสั้นพราะกรรมดีดีชาติหนึ่งชอบฆ่าสัตว์เช่นวัวควายมาเป็นกับแกร้มแล้วก็เป็นอาหารเลี้ยงแขกเหลือเป็นประจำมากอีกทั้งเลี้ยงสุราด,ด้วยบ่อยๆมารวมทรงผลจ้ะฆ่าสัตว์ใช่ไหมจ๊ะฆ่าสัตว์นี่แหละเมื่อเธอตายใหม่ๆเธอก็สอดสัซดสอดสก,กลับมาหาตัวลูกที่บ้าน แล้วก็มาวนเวียนอยู่ใกล้กตัวลูกด้วยความรักและผูกพันหี่ไม่จะลึกๆเขาว่ารักแต่สื่อสารกันไม่ได้อีกทั้งตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ยอมมาบรบว่าตัวเองตายแล้วฉันยังไม่ตายตอนนี้ฉันรอดชีวิตจากอุบัติเหตุกลับมาบ้านแล้วไม่ดีใจหรืออะไรอย่างนี้กำลังพึงลำพับบนอะไรไปแต่ก็สื่อสารอีฟ้าก็ไม่รู้เรื่องฟ้าไม่เห็น ไม่ได้ยินที่ไฟดับพลึบนั้นคืออะไรไฟตกจ้ะอพรองกับเหตุการณ์ที่เธอตายแต่ความจริงนั้นไม่เกี่ยวกับตัวเธอหรือใครเลยลูกฝันถึงเธอในช่วงเจยดวันแรกโดยเธอมาบอกกับเธอยังไม่ตายจริงจ้ะพูดคุยกับตัวลูกอยู่ตลอดเวลาว่าเธอยังไม่ตายใน,นเจ็วันแรกนะจ๊ะ เมื่อยะตะนาตรงกันหรือความละเอียดของใจตรงกันก็ฝันเห็นเธอได้ก็<อ>เห็นในความฝันเมื่อเธอตายแล้วก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันพอครบเจ็วันแล้วก็มีเจ้าหนาที่พาตัวเธอไปยมโลกของมหานรกคุมห้าด้วยกรรมดื่มสุราบ่อยๆตอนใกล้ตายและเธอตายตอนเมาวิบารคมนี้มาทรงผล ขณะนี้เธอกำลังถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกทั้งหญิงและชายกุมพันกับกุมพันทีกรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่มีความทุกข์ทรมานมากไม่มีโอกาสคิดถึงใครนอกจากอยากจะพ้นทุกข์จากยมโลกเร็วๆจะตอนนี้เธอไม่รับรู้อะไรทั้งสิน้นไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเพลงที่ลูกทำเพื่อเธอสิ่งที่เธออยากได้ตอนนี้คือ อยากพ้นจากวิบากกรรมนี้อยากพ้นจากยมโลกเท่านั้นไม่มีอารมณ์โรแมนติกที่จะคิดถึงใครจะ้ะบุญที่เธอได้รับยังไม่เต็มที่ที่จะทำให้เธอพ้นจากวิบากกรรมนี้บุญอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เธอพ้นวิบากกรรมนี้ดังนั้นให้ลูกทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้สม่าเสมอทานศีลภาวนาเป็นต้นให้สม่ำเสมอ แล้วอุทิศบุญกุศลนี้ไปให้เธอบ่อยๆถ้าทําบุญทุกวันอุทิศให้เธอทุกวันเธอก็ได้รับบุญทุกวันเธอก็จะได้รับลดยนผ่อนโทษลงมาทุกวันยิ่งถ้าลูกปฏิบัติทานจนเข้าถึงพระธรรมกายในตัวลูกพระธรรมกายในตัวแล้วอุทิศบุญนี้ไปให้เธอว่าขออนุภาพแห่งบุญที่เข้าถึงเราขอบุญนี้ให้อุทิศไปถึงเธอที่อยู่ในโยมโลกบุญที่เข้าถึงพระธรรมกายนี่แหละ จะทำให้เ็่พ้นจากวิบากกรรมนี้ได้เร็วขึ้นจะเร็วกว่าการรักษาศีลและการทำทานรักเธอจริงลูกต้องหยุดนิ่งให้ได้ตัวลูกและเพื่อนในวงการที่ชวนลูกมาวัดนั้นในอดีตชาติเมื่อพุทธันดอนที่ผ่านมาเคยเป็นเพื่อนตลกแสดงร่วมกันมาในคณะละครเร่ การที่เพื่อนคนนี้จะได้ถูกชักนำให้เข้าไปเป็นตลกหลวงคือเป็นเพื่อนกันก่อนในละครเลขคณะเดียวกันเป็นเพื่อนกันก่อนเข้าไปเป็นตลกหลวงพอเข้าไปเป็นตลกลวงแล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จมีเงินมีทองก่อนตัวลูกก็มาเล่าให้ลูกฟังเนี่ยแลชาตินั้นทำให้ลูกยอมรับฝีมือเขาในทุกด้านอีกทั้งต่างก็เคยเกื้อกูลกันมาด้วยจ้ะ ชาตินี้จริงตั้งมาเกื้อกูลันอีกลูกเป็นคนตัวเตีย้ยมือใหญ่เท้าใหญ่เป็นคนพูดเร็วมือไม้เก่งก้างพราะแต่เดิมลูกจะเป็นลูกคนลูหล่อแต่ว่ามีนิสัยตลกในชาตินั้นชอบล้อเลียนคนที่มีลักษณะดังกล่าวทั้งหมดนั่นแหละจ้ะ oh. เห็นคนตัวเตี้ยก็จำเข้าเอามาอวด ที่เราได้ยินประจำอวดวันนี้เขาเตี้ยงี้ยงี้งี้งี้เง,ง,งเอามาอวดให้ผู้ชมดูเพียงเพื่อคนได้ดูหัวเราะนะี่ยอหัวเราะทีกระเด่เงนินทีจะแก้ไขตัวลูกก็ต้องอย่าไปล้อเลียนใครเขาจนเขาได้รับความอับอายขายหน้าแล้วให้มันตังสมบุญทุบุญอุทิศไปให้ผู้ที่ลูกเคยไปล้อเลียนเขาเอาไว้บ่อยๆจ้ะ ทาชาินี้เคยไปเล่อเรียนใครก็ทำบุญแล้วก็ไปบอกเขาว่าเขาอนุโมทนาบุญแล้วขอโหสิตัวลูกเป็นความถนัดในการเขียนกำกับภาพยนตร์ชอบทะเลชอบกีฬาทางน้ํามากพระในอดีตสมัยพุทธนรที่ผ่านมาลูกก็ชอบเขียนบทละครกำกับบทในคณะละครอเรดังกล่าวแต่จะชอบบทตลกเป็นหลักนิสัยนี้ก็เลยติดตัวมา ตนชอบกีฬาทางน้ำในปัจจุบันก็ติดนิสัยชอบเล่นน้ำว่ายน้ำมาในอดีตแล้วจ้าลูกชอบทําตลกให้คนหัวเราะพราะลูกเป็นตลกในคณะละครเอ,อเรศดังกล่าวร่วมกับเพื่อนสนิทคนนี้อัตยาสัยนี้เลยติดมาและเมื่อใครหัวเราะบกบานบันเทิงลูกก็จะชอบใจผังนี้ติดตัวมาจ้า ลรกเคยสร้างบาร,รมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองสเสบียงประเภททําไม่สม่ําเสมอถึงเวลาทําก็ทําเน้ยนที่แต่เวลามีอะไรมากระทบก็ไม่ทําอีกทั้งภายหลังเกิดความเสียดายด้วยจ้ะในบางครั้งแต่ว่ามีผังบวชช่วงสั้นติดตัวมาด้วยจ้ะการสร้างไหนหคนรักกันหันกลับมาทำความเข้าใจกัน ฉันกลับมาเห็นคุณค่ากันแล้กันให้อภัยกันนั้นก็ไม่ได้เป็นบุญโดยตรงเป็นแค่ความดีแบบโลกโลกคือไม่ได้เป็นบุญโดยตรงนลยจ๊ะเป็นความดีแบบโลกโลกที่ให้ข้อคิดและความมันเทิงจะเป็นบุญต่อเมื่อทำให้ชาวโลกพ้นจากความโลภความโกรธความหลงหรือคลายจากความโลภโกรธหลงเท่านั้นเลยจ้ะคลายตัวออกไป คนที่เอาพระมาทำภาพยนตร์หรือแสดงเป็นพระทั้งๆที่ไม่ใช่พระจริงๆหรือนำพระมาเล่นบทตลกนั้นเป็นบาปอย่างยิ่งลราเป็นคนมีชื่อเสียงเพราะบุญนิทธรรมในช่วงศรัทธาก็มา,จากจะอธิฐานว่าขอให้มีชื่อเสียงมีทรัพย์สินเงินทองเป็นต้นถ้าลูกอยากมีชื่อเสียงและทรัพย์มากอย่างสม่ำเสมอ โลกก็ต้องทำบุญในสม่ำเสมอมาอธิฐานจิตและตั้งผังชีวิตอยู่หนึ่งนิจ้าการเปลี่ยนแปลงลายเซนนั่นก็ทำให้เกิดแค่ความรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่หากยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมเดิมชีวิตจะดีขึ้นก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ให้ละความชั่วทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสด้วยการหยุดนิ่งนั่นแหละจ้าไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงลายเซ็นอย่างเดียวต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจ้าชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญแด้ติดฐานจิตตามติดบิดีสิทธิบุรี วงบรวิเศษเขตบรมโพริสัตว์ที่ได้พลัดกันเลยจ๊ะ No one escapes the law of karma belief in cause and effect means belief in the law of karma